หรือว่า มาถึงช่วงนี้ครับสีสันโซเชียลนะฮะ
ค่ะ ค่ะมาดูเรื่องราวน่ารักน่ารักในโลกออนไลน์นะคะโอ้โหแต่ละคลิปที่เราเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะยอดวิวเป็นล้านทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
มาดูเรื่องนี้ค่ะเอาอีกแล้วเรื่องของคุณพระช่วย
ครับ
ด้วยความที่ว่าบัณฑิตหนุ่มคนนี้เพิ่งเรียนจบแล้วมีเพื่อนมาร่วมงานแล้วเพื่อนก็เป็นพระ
ครับ อ๋อ
พระก็เลยต้องมาช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนจบ
ครับ ครับ
ถ่ายรูปและปริญญาอะไรแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวคือนิมนต์เพื่อนมาเพื่อช่วย
<laughs> นิมนต์
ในงานวันจบปริญญางานวันรับปริญญาเหรอฮะ
ใช่ก็ เพื่อนอาจจะไม่เยอะมาก
อ่า
แล้วเพื่อนบวชไง
อ๋อ
เลยจะทำยังไงได้ก็ต้องแบบนิมนต์มาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมอดมวย
ยืนพ่นฟองน้ำเขาเรียกว่าอะไรอะ
bubble
บับเบิ้ล
เออ
นี่ไงสร้างบรรยากาศในการถ่ายรูปรับปริญ้ญา
โอ ครับ
พระท่านก็มีเมตตา
ครับ
ให้กับเพื่อนสนิทนะคะนิมนต์มา
เป็น bubble บุญนะฮะ
ใช่เป็นน้ำมนต์หรือเปล่าสงสัยเป็นน้ำมนต์นี่ค่ะรับศีลรับพรไปด้วยเลยระหว่างการถ่ายภาพคลิปนี้ยอดวิว
<laughs> ครับ
1.6 ล้านวิวนะคะ
โอ้โห
รดน้ำมนต์แบบใหม่ คุณพระช่วยเป็นทุกอย่างให้โยมแล้ว
คุณพระช่วยของแท้
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่งรู้ว่าเราสามารถนิมนต์พระถ้าในกรณีที่พระเนี่ยเป็นเพื่อนของเราให้มาช่วยงาน ถ่ายรูปรับปริญญาได้
มาในฐานะเพื่อน
มาในฐานะเพื่อน
<laughs>
พระท่านมาในฐานะเพื่อนนะฮะ
ก็ไม่มีเพื่อนแล้วมา
แล้วงานมงคลอื่นล่ะฮะเอางานแต่งอย่างเงี้ยเรานิมนต์ท่านมาได้ไหมอ่ะ
ได้ในฐานะเพื่อน
ในฐานะเพื่อน
<laughs>
นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ที่น่ารักดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอก bubble นั้นก็น่าจะเป็น
ใช่ใช่
bubble บุญ
ใช่ใช่เป็นน้ำมนต์
นะฮะ
นะรับพรด้วย
อ่ะ มาเรื่องต่อมาคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นไวรัลคนดู 1.6 ล้านวิวเหมือนกันครับผมเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งนะฮะที่เขาอยู่หน้าบ้านคือปกติเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง walker ก่อน walker เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดินนะฮะเดินเหินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือใช้มือจับแล้วก็จะมีสี่ขาแล้วก็ค่อยๆเดินใช่ไหมฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องใช้ walker เดินไปก่อนคือหมายถึงว่าใช้มือ
ใช่ใช่ ให้นำไปก่อน
ดึง นำไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเดินตามไปเพื่อ่
ใช
จะประคองผู้ที่ใช้ walker นะฮะแต่ว่าคุณตาคนนี้เนี่ยใช้ walker ผมไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือว่าผิดวิธีเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพดีกว่าฮะ
แต่ละมื้อแต่ละ day นี่ have แต่แนวมาให้ think หนึ่งวันนี่ thousand situation.
ชอบมาก 1 วัน thousand situation 1 วันพันเหตุการณ์นะฮะผู้ใช้ TikTok ท่านนี้เขาบอกว่านั่งเล่นอยู่ในบ้านกำลังเพลินๆเลย อยู่ๆก็เห็นคุณตาเดินมาพร้อมกับ walker แต่ว่าโดยปกติก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมแหละฮะว่า walker เนี่ยคือเขาใช้มือเนี่ยดึง walker ก็แบบว่าผลัก walker ขึ้นไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ใช้ขาเนี่ยเดินตามไปนะฮะจะได้ช่วยพยุงได้ แต่ว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยยก walker เดินขึ้นมา แล้วก็เดินแบบคนปกติเดินพริ้วเลยนะฮะคิดว่าคุณลุงเนี่ยใช้ walker แทนดัมเบลหรือเปล่า
เหมือนออกกำลังกายไปด้วยยกน้ำหนักไปด้วยแทนที่ช่วยคุณตาท่านนี้กลายเป็นคุณตาช่วยถือ
เออ ใช่
walker แล้วเดินไป
ช่วยถือ walker ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงใครพยุงใครนะฮะ หรือว่า มีระบบบลูทูธหรือเปล่า แต่ว่าคุณตาดูเหมือนยกเป็นยกน้ำหนักแขนมากกว่านะฮะ หรือว่าคุณหมออาจจะบอกว่าตาคุณลุงกล้ามขาคุณลุงเนี่ย ผมว่าแข็งแรงพอแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้กล้ามแขนคุณลุงเนี่ยอาจจะยัง ต้องการ กล้ามเนื้ออยู่นะ
เพิ่มกล้ามเนื้อที่แขน
เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่แขนอยู่ คุณตาก็เลยเฮ้ยจะไปซื้อดัมเบลใหม่ก็ใช่เรื่องใช้ walker แหละ
พี่มิ้วมองอีกมุมนึงนะเหมือนกับคุณตาท่านก็คงจะแบบใช้ต่อเมื่อจำเป็น
ครับ
ถ้าเกิดยังเดินไหวก็ถือไว้เผื่อ จังหวะไหนไม่ไหวก็ค่อยเอามาประคอง
ค่อยมาประคอง
ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อที่จะแบบ
ครับ
ยังแข็งแรงอยู่ไงยังไม่อยากใช้ walker ไงแต่ลูกหลานคงเป็นห่วงถ้าเกิดคุณตาจะออกไปเดินใช่ไหม
ครับครับ ครับ
เอา walker ไปด้วยเอาไปเผื่อๆตาก็เอาไปเผื่อจริงๆถ้าไหวก็ไม่ใช้ก็ถือเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเพราะว่าถ้าใช้มันก็เวลาในการ
มันจะติดแบบว่าจะใช้ตลอดปะ
เดินทางเนี่ยมันก็ใช้เวลานานกว่าเดินธรรมดานะฮะ
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณลุงยังเดินไหวคุณลุงก็เลยยกซะเลยแล้วก็เดินปกติเนี่ยแหละ
่ ใช่ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ถือไว้เผื่อๆ
เพื่อ
<laughs> เผื่อๆคุณผู้ชมคะออกจากบ้านก็ต้องล็อกรั้วล็อกบ้านกันให้ดีนะคะแต่ล็อกยังไงให้เหมือนไม่ล็อกล็อกแบบนี้จำเป็นต้องล็อกหรือเปล่า
ครับ ยังไงฮะ
<laughs> ลองไปดูค่ะ
กำลังล็อกประตูกันขโมยนะคะ ดู ดูรั้วนะคะ ดู ตรงนี้คืออะไรคะ โจรเข้าไม่ได้เลย
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
จะล็อกทำไมก่อนคุณแม่
อ้าวรั้วก็ไม่ได้ปิดบ้านเนี่ยฮะ
คือลูกอะเห็นคุณแม่กำลังล็อกบ้านเพราะว่าคุณแม่กำลังจะออกไปข้างนอกกับคุณลูกใช่ไหมล็อกอย่างจริงจังเลยนะ
ครับ
คือดูแค่นี้เข้าใจเลยว่าโอ้โหต้องล็อกแบบจริงจังกลัว
คือใช้เวลา
ป้องกันขโมยเข้าบ้านโอ้ยไม่ได้ละแต่ลูกสาวก็ค่อยๆมองไปรอบๆรอบๆรอบๆอ้าวรั้วมันสุดแค่ตรงนี้
<laughs>
แม่จะล็อกหรือไม่ล็อก
เขาก็เข้าบ้านได้อยู่ดี
ก็ เข้าทางนี้ได้นี่
เออ
มันก็ไม่ต่างกันนี่
ครับแล้วจะล็อกทำไม
แล้วแม่จะต้อง พยายามล็อกทำไมไม่เข้าใจ
เออ
หรือก็ให้มันลวงตาโจรเอาไว้นิดนึงว่าบ้านฉันล็อกแล้วนะ
เออ อาจจะเป็นแบบทรงขับผ่านแต่ก็เราเข้าใจได้นะถ้าสมมติว่าถ้าเราเป็นมิจฉาชีพขับผ่านมาอย่างเงี้ยเราเห็นประตูล็อกอยู่เราก็อาจจะขับผ่านไปนะฮะโดยที่ไม่ได้สังเกต
ใช่ไหม ลวงตาเอาไว้หน่อยว่าฉันล็อกนะจ๊ะบ้านนี้รั้วรอบขอบชิดนะจ๊ะแต่ขอบมันไม่ชิดขอบมันว่าง
เออ เออ ครับ ขอบไม่ชิดขอบว่างว่างไปทั้งแผงเลย
<laughs> ว่างเยอะด้วย
นะฮะแผงข้างนะครับผมอ่ะมาดูคลิปอีกหนึ่งคลิปครับเป็นคลิปสุดฮานะฮะเมื่อลูกค้ากลุ่มหนึ่งเขาไปทานร้านอาหาร ผมแน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนเข้าไปทานร้านอาหารที่ไม่ได้ติดแอร์มันก็ต้องมีพัดลมใช่ไหมฮะแต่ว่าพัดลมที่ร้านนี้เนี่ยมันเป็นพัดลมสั่งทำพิเศษ
ค่ะ อืม
เพื่อ ลูกค้าที่น่ารักโดยเฉพาะสั่งทำพิเศษเป็นยังไงไปชมฮะ นี่ฮะคลิปนี้ลูกค้าถึงกับตะลึงไปเลยเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเท่ากับอิสระคนไทยเท่ากับนักประดิษฐ์นะฮะโอ้โห คือพัดลมที่เจ้าของร้านนำมาติดเนี่ยมันไม่ใช่พัดลมติดเพดานไงฮะมันเป็นพัดลมตั้งพื้นเหมือนที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เจ้าของร้านเขาก็นำขึ้นไปยึดไว้กับคานของตัวร้านแล้วก็เปิด นะฮะโดยเอาฝาครอบออกด้วย
อืม คือ
มันก็
มันก็น่ากลัวไง
หวิวเหมือนกันนะ
<chuckles> ใช่ไงกลัวว่ามันจะร่วงจะหล่นมาหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับใช้งานผิดประเภทถูกไหม
ครับ
มันไม่ใช่พัดลมที่ควรจะไปอยู่บนฝ้าเพดานไงมันผิดประเภท แล้วฝาครอบก็ไม่มี
ฝาครอบไม่มีด้วย
ถ้ามันร่วงทีมันปลิวทีคือมันมาเลยนะ
มันมานะฮะ แต่ว่าก็
เออ
ถ้าเจ้าของร้านเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเถอะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วว่าลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการก็ดูตกใจเหมือนกัน
ใช่แล้วคือทำไมคือพัดลมเพดานมันเสียเหรอเลยต้องเอาที่วางพื้นไปตั้งแทนหรือพัดลมเพดานมันแพงกว่า
นะฮะ หรืออยากให้ร้านมีเอกลักษณ์
เราก็ไม่มั่นใจเหตุผลเขาเนอะ
ครับ
แต่ก็ขำๆแหละคนก็ดูกันเยอะคลิปนี้
ครับ
อีกสักหน่อยเนอะยังมีเวลานะคะอีกสักคลิปหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เราจะสงสารใครดี สงสารน้องเอวาหรือสงสารน้องหมาดี
ดูเล็บ ไหนดูอีกข้างหนึ่งของหนูดิ คือทาของตัวเองหมดแล้วไง เล็บตัวเองไม่มีให้ทาแล้วไง ตอนนี้ลามมาที่พี่เปอร์แล้วนะ
น้องหมาเขาก็นิ่งนะ ไม่ทา
น้องหมาน่ารักมากเลยอ่ะดูสิยอม
น้องหมาให้ทาด้วย อ้าวเดี๋ยว
เอ้า
นอกจากน้องหมาแล้ว
คุณยายเหรอ โดนด้วยเหรอคุณยายขา
คุณยายก็โดนด้วยเหรอฮะ
ทั้งบ้านว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า
อ๋อ ครับ
แต่จะว่าไปน้องมีฝีมือนะคะ
เออ
ทาเก่งนะ
ใช่ใช่
สีสวยด้วยนะเล็บสีฟ้านะคะน้องเอวา กับน้องหมาชื่อเจ้าคูเปอร์คือหมาดูเหมือนดุ
อ๋อ หมานี่น่าจะเป็นพิทบู
ดูเหมือนดุตัวใหญ่หน้าโหดมากเลยอะ
พันดุนะฮะอ๋อ
แต่เล็บฟ้านะจ๊ะ
เออน่ารักนะฮะดุแบบคิ้วๆอ่ะเวลาของเราหมดลงแล้วครับกับแซ่บทูเดย์ในวันนี้นะฮะขอบคุณเสื้อผ้าจาก
ค่ะ ค่ะ
F Fashion ครับ
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ